สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ผลชันสูตรออกแล้วเผยสาเหตุรองเจี๊ยบเสียชีวิตกรณีพันตำรวจเอกจิรเดชเหมจินดารองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามโดนหมดสติในบ้านเลขที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ถนนจันทร์ซอย ยี่สิบหก แขวงทุ่งวัดดอนเขตยานนาวากรุงเทพมหานครกระทั่งเสียชีวิตลงในช่วงเช้าวันที่ หก พฤศจิกายน หกสี่ จากการสอบถามข้อมูลญาติๆทราบว่าพันตำรวจเอกจิรเดชมีภาวะป่วยหลายโรคและมีอาการเครียดและได้นำร่างส่งนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตโดยผู้เสียชีวิตคือรองเจี๊ยบหรือพันตำรวจเอกจิรเดชเหมจินดาจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด รุ่นเดียวกับพลตำรวจโทอัคราเดชพิมลศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค หก คนล่าสุดและยังเป็นเพื่อนเตรียมทหารกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐอีกด้วยปกติเป็นคนร่าเริงมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีปัจจุบันเจ้าตัวยังดำรงตำแหน่งนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนปทุมคงคาที่ผ่านมามีอาการเครียดจากภาวะป่วยรุมเร้าหลายโรคกระทั่งมีญาติไปพบหมดสติชีพจรอ่อนอยู่บนห้องพักดังกล่าวสำหรับงานสวดพระอภิธรรมและฌาปนกิจจะจัดขึ้นที่วัดท่าทองความคืบหน้าล่าสุดเบื้องต้นผลชันสูตรออกแล้วระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากระบบหายใจไหลเวียนโลหิตล้มเหลวและลักษณะของผู้ตายเหมือนไม่ได้มีการผูกคอคิดสั้นปลิดชีพตัวเองตามที่เป็นกระแสข่าวไปก่อนหน้านี้นายแพทย์ยืนยันว่าไม่มีร่องรอยชี้ชัดว่าพันตำรวจเอกจิรเดชผูกคออีกทั้งแพทย์ไม่เห็นรูปที่เกิดเหตุรวมถึงผิวหนังชั้นนอกชั้นในก็ไม่มีรอยช้ำท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ